อันนี้คือ ล้อใหม่นะครับที่เราสั่งมานะครับเป็นขอบ 17 นิ้ว กว้าง 7.5 นิ้ว offset บวก 35 นะครับ เป็นล้อเบา flow forming นะครับเดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันว่า น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับชั่งละ น้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กิโลกรัม นะครับ 7.5 กิโลกรัม ผมจะไม่ได้ชั่งแบบละเอียดมากนะครับอันนี้เอาตาชั่งน้ำหนักของคนชั่งเลยนะครับ 7.5 กิโลกรัมก็ถือว่าเบานะครับสำหรับล้อขอบ 17 ที่เป็นงาน flow forming นะครับนี่ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปใส่ล้อกันนะครับ ส่วนยาง นี่ครับสั่งมาแล้ว Continental นะครับ 21555 17 นะครับรุ่น MC6 นะครับนี่นะครับ Max Contact MC6 นะครับ ก็เป็นยางค่อนข้างที่จะออกกึ่งสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปใส่แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าการขับขี่จะเป็นยังไง ประมาณไหนนะครับ โอเคครับ สวัสดีทุกคนครับ ก็ ผมเพิ่งนึกขึ้นได้นะฮะหลังจากที่เปลี่ยนยาง Continental นะครับ MC6 นะครับ MC6 นะครับเป็นยางตัวเก่านะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยยาง Continental ตัว MC ตระกูล MC เนี่ยมีรุ่น MC7 มาแล้ว นะครับ ก็ ผมเพิ่งเปลี่ยนมานะครับเพราะว่าไปได้ยางค้างปีมา1ปีนะครับเป็นตอนเนี้ย ที่ผมเพิ่งใส่มาเนี่ยเป็นยางปี23นะครับแล้วราคาถูกมากทุกคน ผมได้มา4เส้นนะครับไซส์215ซีรีส์55นะครับขอบ17ผมได้มา4เส้น 8,600 นะฮะซื้อมาจาก Shopee นะครับพอดีเห็นร้านเขาลงขายไว้นะครับแล้วก็เลยลองทักไปคุย นะครับก็เนี่ย ขับฝนตกๆเนี่ยสบายแล้วก็ขับถนนแห้งก็ขับดีนะครับแต่เสียงเนี่ยจะไม่เงียบถึงขั้นแบบ Michelin Primacy อะไรพวกนั้นนะ ผมว่าน่าจะอยู่ใกล้เคียงกับพวกBridgestone RE 004นะครับ เสียงจะประมาณนั้นเลยนะครับแล้วดอกเนี่ยจะประมาณดอกสปอร์ตนะครับ ก็พอดีขับรถมาแล้วมาเจอฝนจริงๆมันเจอฝนหลายครั้งแล้วแหละแล้วก็พอดีช่วงนี้รถโล่งๆนะฮะก็เลยนึกขึ้นได้ว่าถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็เคยเจอฝนหลายครั้งแต่คือแบบ รถเยอะๆมันก็ไม่อยากจะถ่ายคลิปรีวิวสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ขับต่างจังหวัดเจอฝนรถโล่งๆก็ได้มาทำคลิปนะฮะก็สำหรับยางตัวนี้นะแก้มยางมันจะอวบๆหน่อยผมใส่กับ ล้อแม็ก17กว้าง 7.5 นะครับกว้าง 7.5 เพราะว่า ตัว ขนาดยาง215ซีรีส์55เนี่ย ก็จะใส่ได้แม็กเนี่ยที่เหมาะสมนะครับตามสเปคมันเนี่ย ที่เหมาะสมแม็กที่กว้างที่สุดก็คือ 7.5 นะครับ 7.5 ผมก็เลยใส่ 7.5 เต็มแม็กเลย นะครับ ตอนแรกว่าจะใส่ 8 นะฮะ แต่คิดว่าน่าจะกระด้างนะ จริงๆก็คืออยากได้ความนุ่มด้วยแหละ เพราะว่าเป็นรถไซส์ใหญ่ Camry นะครับ ก็อยากได้ความนุ่มนิดนึง ไม่อยากให้มันกระด้างมากก็เลยเลือกเป็น 7.5 นะครับ แล้วก็ offset 35 นะครับล้อแม็กเนี่ย offset 35 พอดีเลยนะครับ ใส่กับสปริงโหลด Tein ขับแบบนวลมากทุกคนลงตัวมาก นะครับ ก็คือโช้คเดิมสปริงโหลด Tein แล้วก็แม็ก17แม็กแต่งนะครับ กว้าง 7.5 offset 35 บวก 35 นะครับ ยาง 21555 R17 นะครับ Continental MC6 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น MC6 ก็จริงๆอ่ะหารีวิวดูยากมาก เพราะว่าที่เห็นเนี่ยจะว่าจะเป็น MC7 นะครับ คือตัวปัจจุบัน นะครับ MC6 เนี่ยเมื่อก่อนผมว่าน่าจะช่วงที่เขาวางตามตลาดในไทยน่าจะแบบไม่ค่อยได้โฆษณา นะครับ ก็เลยรีวิวน้อย นะครับ ผมก็เป็นหนูลองยาให้ทุกคนนะครับ ก็เอามาทดสอบให้นะครับ เพราะว่าเห็นราคาแล้วบาดใจจริงทุกคนคือ ไม่ซื้อไม่ไหวราคานี้นะครับ 8,000 กว่าบาทนะครับ เอามาจ้างเขาใส่รวมตั้งศูนย์ล้ออีกประมาณ1,000นะครับ ก็ตกอยู่ 9,000 กว่าบาทนะครับ ได้ยาง Continental นะครับ ผมว่าโอเคเลย คุ้มค่า นะครับ แล้วเดี๋ยวอนาคตนะฮะใช้ไปนานๆเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีหนึ่งใช้หลังจากใช้สักปี 2 ปี หรือว่าสัก 3-4 หมื่นกิโลเมตร ตอนนี้มายางมันยังใหม่อยู่ มันก็ นุ่มประมาณหนึ่งนะครับแต่ นะครับ แต่ พวก ความรู้สึกที่พวงมาลัยเนี่ยจะเก็บมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะว่ารอยต่อถนนเนี่ยเหมือนตอนนี้ถนนคอนกรีตเนี่ยผมเติมลมอยู่ที่32ทั้ง4ล้อ นะครับ ตอนนี้ขับถนนคอนกรีตเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันตึกตึกตึกแต่คือแบบไม่ได้แรง นะครับ ไม่ได้แรงมากแต่คือให้มันได้รู้สึก นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวมิชลินเนี่ย จะ เบากว่านี้นะครับ ความรู้สึกจะเบากว่านี้ประมาณนึงเลยแหละ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ผมชอบ feel ในการ ขับ ทั้งถนนเปียกและถนนแห้งเลยนะ เพราะว่าวันก่อนผมไปเจอแอ่งน้ำมารอบหนึ่งนะครับ ก็ขับมาประมาณ110 120 วันนะครับ ลงแอ่งน้ำฝนตกตกกลางคืนนะครับ ไม่ทันได้ดู รถนิ่งมากทุกคน ไม่มีเหินไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเพิ่งใช้ยางยี่ห้อนี้เนี่ยครั้งแรกเลย นะครับ เพิ่งเปิดใจเพราะว่าราคามันเย้ายวน นะครับ ก็เลยต้องเปิดใจ ก็ถือว่าเป็น สัมผัสแรกที่รู้สึกว่าประทับใจพอประมาณนะครับ ก็เลย ต้องรีวิวหน่อยนะครับ จริงๆก็ไม่ได้อยากจะรีวิว เพราะว่า ขี้เกียจไปถ่ายนะครับ ขี้เกียจถ่าย มันต้องถ่ายนอกรถในรถอย่างเงี้ย แต่วันนี้ก็คือผมมาถ่ายในรถก่อน เพราะว่าเป็นจังหวะพอดีที่แบบรถว่างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวถ่ายนอกรถให้ดูนะครับ ว่าแก้มมันเป็นยังไงดอกมันเป็นยังไง นะครับ เรามาดูแก้มยางและดอกยางของยาง Continental นะครับ นี่นะครับ แก้มจะเป็นแบบนี้นะครับ แก้มค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ มีลาย แบบคล้ายๆกับธงตาหมากรุกอะไรประมาณนี้นะครับ treadwear ก็ 340 นะครับ traction มัน AA นะครับแล้วก็อุณหภูมิก็ A นะครับ เป็นยาง Inside Outside นะครับ ระบุชัดเจนนะครับ แล้วก็มียี่ห้อ Continental อยู่ด้านล่างนะครับนี้ มีชื่อรุ่นนะตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ดอกยางก็จะประมาณนี้ทุกคน นี่ดอกยางสวยนะผมชอบมากตัวนี้ ผมว่าลายมันดูเท่ดีนะครับ แล้วก็ เป็นการขับขี่ที่ดีด้วยนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ